มาจ้า นี่มาเฮ็ดผัดกะเพรา ผัดกะเพราไส้กรอกอีสาน เริ่มแรกเด้อจ้ะ เริ่มแรกเราเอาไส้กรอกอีสานนี่มาต้มกับน้ำก่อน เพื่อให้น้ำมันจากไส้กรอกอีสานออกมา เราจั่งบ่ต้องใส่น้ำมัน เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันไปนำ มันสิเฮ็ดให้น้ำมันหลาย มันสิให้เลี่ยน พอน้ำแห้ง เราก็เอาพริกลงมาผัด ผัดให้หอม พอผัดตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่ซอสลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยผงชูรส แล้วก็ผัด ผัดนิดนึง พอรู้สึกว่าน้ำมันงวดแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง รู้สึกน้ำแห้งไป เราก็เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง โอเค น้ำจั่งซี้กำลังพอดี เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไป ไส้กรอกอีสานนี่มันเป็นหยังที่มีน้ำมันหลาย เราบ่ต้องใส่น้ำมัน เราแค่ต้มน้ำให้น้ำมันจากไส้กรอกออกมาซื่อๆ แค่นี้ก็ได้ไส้กรอก ผัดกะเพราไส้กรอกอีสาน ไป เตรียมตัวกินกันเลยจ้ะ ไปนำกัน